จับเบิ่งน้องยูก่อนน้องยูเฮ็ดหยังตอนนี้ พุ่นอยู่พุ่นบ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังเนาะก็บ่ฮู้ว่าน้องยูสิมักเกิบแนวใด ครั้งแรกในชีวิตที่ซื้อเกิบมาเซอร์ไพรส์น้องยูเลือกเบิ่งดู
ซองกิ้ง
เออซองกิ้งอ่ะเดี๋ยวเบิ่งแม่นซองคู่ท่านี่น่ะ โอ้ยอย่าฟ้าวเลือกเบิ่งก่อนจะเอาคู่เด้อมักอยู่อ่ะ
ก็มักแล้วเนาะของฟรีบ่มีในโลก
พุ่นแต่หน้านี่นะเว้าจาดีๆม่วนๆสิซื้อใส่คอเก้ให้ตัวหนึ่ง <laughs> สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องแฝดบอมยูมื้อนี้มาอยู่กับบอมเนาะมื้อนี้บ่ได้อยู่กับยูเนาะเพราะว่ายูไปในบ้านมื้อนี้บอมให้หมู่มาเป็นตากล้องให้ <laughs> มื้อนี้บอมและกับหมู่สิไปตลาดเนาะทุกคนอยากรู้ว่าพวกเขาสิไปตลาดเฮ็ดหยังทุกคนต้องติดตามเด้อรอลุ้นติดตามว่าพวกเขาสิไปตลาดเฮ็ดหยังตอนนี้กำลังสิเอารถไปตลาดก่อนเดี๋ยวเราไปตลาดกันเลยไป โอเค นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็ฮอดตลาดแล้วเนาะนี่เราขึ้นมาตลาดถึงเนาะทุกคนต้องลุ้นไปพร้อมกันด้วยว่าเราสิมาเฮ็ดหยังตลาดถึงนี่นะเพราะว่าบอมก็ขึ้นมาตลาดถึงนี่บอมก็มีอันจำเป็นนะน้อยนึงเนาะเราไปฮอดฮ้านแล้วเราสิเฉลยว่าเดี๋ยวว่าเราสิมาเฮ็ดหยังมาตลาดถึงนี่เพราะว่าเราไปตลาดกองแล้วเพิ่นฮ้านเพิ่นปิดหลายเนาะเพราะว่าต้องขึ้นมาฮ้านตลาดถึงพี่เราก็เลยว่ามาตลาดถึงพี่ตลาดอีกไปเดี๋ยวเราสิไปฮ้านกันเลย นี่เนาะทุกคนเราก็มาฮอดมาทำอิฐเลยเฉลยเลยเฉลยเลยวันนี้นะเราสิมาซื้อเกิบให้น้องอยู่เนาะเนื่องจากว่าตอนนั้นเราเห็นอันคลิปตอนที่แล้วเนาะตอนบอมก็อยู่เอาเงินไปให้ครอบครัวเนาะก็เห็นเกิบของน้องยูขาดน้องยูขี้งกมาก <laughs> ไม่ไปซื้อเดี๋ยวเราก็สิมาเลือกเกิบให้น้องยูเนาะมื้อนี้บอมมาเซอร์ไพรส์มาซื้อเกิบไปเซอร์ไพรส์น้องยูเรามาเลือกเกิบให้น้องยูว่าน้องยูสิถูกใจบ่สีหน้าของน้องยูสิเป็นจั่งใดเวลาเราซื้อเกิบไปให้แล้วเกิบสิถูกใจน้องยูบ่เดี๋ยวมาเลือกกันเลยสิถูกใจบ่โอเคอยู่บ่มึงโอเคมักแบบนี้อีอันอียูมันสิมักแบบนี้ว่ะอันนี้คู่เท่าใด25ฮ้านนี้บ่ถูกใจ <laughs> ฮ้านนี้บอมบ่ถูกใจบอมสิเป็นคนเลือกให้ยูเอง เอาคู่เก่าบ่เอาคู่เก่าบ่แต่ว่าเกือบอยู่เกือบบ่ก็ขาด <laughs> เอาอันนี้นี่บ่นี่คือนี่ก็คักอยู่กันเนาะ
โอ้ยอยู่บ่
ตะแลบตะแลบตะแลบอยู่อยู่บ่มักว่ะอีบ่มักอยู่ก็ <laughs> อีบ่มักอยู่ก็อีอยู่บ่มักนะไปไปเราไปชอบเบิ่งร้านอื่นก่อนแล้วจั่งเด้อก็สิคือสิมากลับมาเอาร้านเก่านี่แหละกูเบิ่งไปซอกเบิ่งร้านอื่นก่อนเดี๋ยวเราสิมาเฉลยเลยเด้อว่าเราสิเอาร้านใดให้น้องอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งบัตรเราสิเอาร้านนั้นเลยไป แนวนี้นี่บ่มีว่ะ
ฮะ
แนวนี้นี่บ่มีว่ะ
มีแหละมีเหลือแต่คู่เดียว
แต่ผู้เดียว ผู้เดียว เออป้าสิลองเอาสิลอง อันนี้ก่อนเด้อ อันนี้เกิดเสียว เป็นอย่างนี้บ่มัก
เออ
อีแม่ แม่ แม่ อยากได้แนวนี้นะ เดี๋ยวเราสิซื้อเกิบให้น้องอยู่ก่อนเนาะอันนี้ซื้อให้บอมก่อนอันนี้
ว่าแหละ
นี่เนาะทุกคนเราก็ซื้อเกิบให้น้องอยู่ได้แล้ว <laughs> เขาต่อคู่หนึ่ง25เขาต่อรุดได้คู่หนึ่ง23
ดูคาเฟ่อะ
โดย
เราพูดเดียว
ขอบใจเด้อ ไป อันนี้เราซื้อไปให้น้องอยู่คู่นี้สิบ่ฮู้ว่าน้องอยู่สิถูกใจบ่ อย่างน้องบอมเนาะเดี๋ยวน้องบอมสิไปซอกซื้อของน้องบอมก่อนน้องบอมก็มักแนวนี้แหละน้องอยู่ก็มักแนวนี้แต่ จิตใจของน้องบอมเว้าเองว่าน้องอยู่มักแนวนี้ <laughs> เดี๋ยวบอมสิไปซอกซื้อเกิบแนวนี้อีกคู่หนึ่งเนาะเพราะว่าบอมก็มักแนวนี้แล้วก็ จิตใจของบอมก็อยากให้อยู่มักแนวนี้นำสิไปซื้ออีกคู่หนึ่งเราจึงบ่เถียงกันเวลาเราเอาไปฮอดละคนละกิ่งแล้วอยู่จีว่าเออแนวของบอมงามก่อนเดี๋ยวบอมสิได้คู่นี้แนวเดียวก็ได้จิตใจบอมมักหมดเดี๋ยวเราจะไปซอกอีกก่อนเด้อไป เขียว ตัวกิ่งนี่แหละ อ่ะลืมซะเด้อล่ะ ตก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  ก็คือว่าคู่ใหญ่ โตคู่น้อยบ่มีว่ะ
ใส่ดูบ่มี
ใส่เบอร์มัน เบอร์8ตัวเบอร์7บ่มีว่ะ
มีฮานี่ซ้อมเบอร์จำนี้บ่มี ฮานี่บ่มี จะสิมี
ขาดไหวที่บอก
นี่ก็ขาดบ่ไหวแล้วเขาใส่
คิดยังไง อย่าเอาสีบัวคือกันนะ นี่ครูน้อยน่ะ จำนี่แหละเท่ดี บ่เป็นหยัง นี่พอดีเป๊ะๆ ในที่สุดได้ของกูอยู่ รุดบ่ได้ว่ะ บ่ได้ว่ะ23ก็ได้ติ้วเมื่อกี้นะคะนั่นก็ยังได้23
23เดี๋ยวนี้เกือบมัน
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็ไปเลาะซื้อเครื่องมาแล้วเนาะทุกคน <laughs> เอานี่บอมซื้อเกิบนี่ได้คู่หนึ่งคู่หนึ่ง60,000เพราะว่าเกิบไปโรงเรียนมีแต่3คู่ต้องซื้อเพิ่มอีกคู่หนึ่งก่อน <laughs> แล้วก็ซื้อเกิบไปให้น้องอยู่ได้คู่หนึ่ง นี่ เป็นเงินเก็บของบอมเองได้นี่นะซื้อเกิบไปให้อยู่ ลองให้อยู่เลือกเบิ่งอยู่เลือก มันเป็นคือกันเนาะนี่นะนี่อ้าวมันบ่คือปานใดเนาะ <laughs> บ่คือปานใด <laughs> บ่คือปานใดอันนี้เป็นสีดำอันนี้เป็นสีบัวลองสิไปให้อยู่เลือกเบิ่งว่าอยู่สิถูกใจสีใดสีระหว่างสีดำกับสีบัวแล้วเราก็สิไปให้อยู่เลือกเบิ่งอยู่เรือนเลยเนาะตอนนี้อยู่ก็สิมาเรือนใหม่แล้วแหละบัดนี้นะ <laughs> เราก็บ่ฮู้เพราะว่าเรามานำหมู่มาตลาดนำหมู่ <laughs> หมู่อุดๆนั่นนะ <laughs> หมายแล้วเนาะเสี่ยวก็คือเสี่ยวภาษาลาวก็คือเสี่ยวเอ้าเว้าหลายอย่างหลายแนวไปเดี๋ยวเราสิไปเรือนกันเลยเอาเกิบไปให้น้องอยู่ก่อนไปนี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนแล้วนี่เกิบเดี๋ยวเราสิไปหาน้องอยู่แล้วเนาะเมื่อกี้นี้ย่างไปเบิ่งน้องอยู่น้องอยู่อยู่ทางหลังเดี๋ยวเบิ่งว่าน้องอยู่เฮ็ดอิหยังนี่ จับเบิ่งน้องอยู่ก่อนน้องอยู่เฮ็ดอิหยังตอนนี้ พุ่นอยู่พุ่นบ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังเนาะ เดี๋ยวเราสิไปหาน้องอยู่เลยว่าน้องอยู่สิมักเกิบที่บอมซื้อมาให้บ่เป็นสองสีฮักคือกันเนาะแต่มันต่างกันน้อยหนึง <laughs> เป็นสองสีเด้อนี่นะมันคือกันน้อยหนึงแต่มันต่างกันน้อยหนึงแต่ก็บ่ฮู้ว่าน้องอยู่สิมักเกิบแนวใดครั้งแรกในชีวิตที่ซื้อเกิบมาเซอร์ไพรส์น้องอยู่แต่บ่ฮู้ว่าน้องอยู่สิมักบ่ <laughs> ซื้อเกิบมาเซอร์ไพรส์นี่บ่แม่นหยัง อันเห็นน้องอยู่เกิบขาดแล้วส่วนไปตลาดบ่ไปจักเทื่อเนาะซื้อมาเซอร์ไพรส์ซะ เป็นเงินเก็บของบอมเองบอมก็เลยว่าลองซื้อไปเซอร์ไพรส์เบิ่งก่อนเฮ้ยเนี่ยบอมก็มีโมเมนต์แบบนี้อยู่นะไว้โอ้ยเขินจังเลยอยากให้ทุกคนแบบฮู้สินะ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยอยู่เอ้ยพี่สาวของ พี่สาวตอนนี้น้องอยู่เลียวเบิ่งแล้วทุกคน บ่อยากสิฮู้เลยว่าเอื้อยของน้องอยู่นี่สิน่าฮักและใจดีขนาดนี้ซื้อเกิบมาเซอร์ไพรส์น้องอยู่ <laughs> เดี๋ยวย่างไปหาน้องอยู่เลย เฮ้ยอันเลอ สภาพยับเยินเลยอยู่ โย่ ย่างมันนี่มาอยู่
โอ๊ย
ไปตากผ้าเสื้อเนาะ อ่ะ เลือกเบิ่งดู
ซองกิ้ง
เออซองกิ้งกันเดี๋ยวเบิ่งแม่นซองคู่ท่านี่น่ะ โอ้ยอย่าฟ้าวเลือกเบิ่งก่อนจะเอาคู่เด้อ
อีแม่ซื้อวะ
บาอีแม่ซื้อเดี๋ยวบ่ได้ไปนำอีแม่อีแม่ไปโรงเรียน
สวัสดีเนี่ยซื้อให้กูอะ
เลือกดีๆแม่เออซื้อให้มึง
ซื้อให้กู
เออมักแนวนั้นตีมักตัวนั้นตี
แค่นี้จะบอก
เออ
ซื้อให้กูซื้อเลย
ซื้อแท้นี่แหละเบิ่งเกิบพี่แม่นพุ่นตาย คาดบ่คาดนี่ พุ่นน่ะกัดเลยซื้อเลยว่านี่ แต่บ่ครอบเจอเด้อเลยเนาะจักน้อย
อ้าวถือก่อนบ่
พุ่น กูซื้อมี่มาต้อนมึงได้ทงหนึ่ง <laughs> กูซื้อมี่มาต้อนมึงได้ก็ทงหนึ่ง ใส่มึงดู มักบ่
เอองามอยู่
เบิ่งดู เบิ่ง
ชัวร์ครับเนาะ
นั่นเอ็ดมีการขับกันไปเฮียกันเด้อไปจูดใส่ไฟให้มันยานๆเลย ครับอยู่ว่ะ
คักคัก
ได้เอาเงินมา <laughs> บอกยอกอันนี้เป็นเงินของกูซื้อให้มึงเด้ออันนี้เด้อ
ทุย
อ้าวกระแทเอ่ย
แม่จะบอก
อ้าวเป็นเงินเก็บของกูกูซื้อให้มึง
อ้าวสนะดีเจอ มีน้องมีนุ่งซื้อมีเกิบมือ
อ่ะ กูเป็นน้องมึงจะบอกกูเป็นน้องมึงตอนเด้อ
เออน้องเป็นเอื้อยกูเนาะ
โอ้โห ขอบเจอดีๆนะแม่ขอบเจอดีๆนะแม่ห่วยซื้อเกิบให้นี่นะ
เอาขอบเจอ ขอบใจเด้อ
โยกขอบเจอดีๆ
ขอบเจอเด้อ ขอบเจอเด้อกะจังว่าสิก็คือเกิบของเราอยู่คาดแหงแล้วนะตอน บ่มีอันสิอันบ่มีอันสิเอาเลยมึงไหม
อย่าว่าเกิบของน้องอยู่เกิบของน้องบอมก็ขาดมันแค่ก้
ทางนี้ก็คาด อยู่นี่ก็คาด
อนที่ถือมาฮอตซูมือนี่มันได้ฮอตปีเลยเนาะเกิบเนาะ
ซื้อแต่ตอนอยู่ม.6เนาะเกิบไอ้นี้เนาะ แล้วมาได้เกิบไอ้นี้อยู่ม.7
<laughs> พักเรียนที่สองแล้วอยู่หมดเจ็ด
พอเรียนที่สองแล้วได้เกิบม .7
ตอนนั้นเราไปซื้อเกิบอันนี้ก็อยู่พักเรียนสองเลยเนาะ
แล้วก็ขอบใจน้องบอมเด้อซื้อเกิบมาให้น้องอยู่เนาะดีใจหลายที่ได้เกิบมึงเอาถือไหม
ตอนแรกจะเอาไปนอนนะบอ <laughs> เอาหลอกทุกคู่เลยอีนี่
ลองมึงเด้อ
เฮ้ยอยู่พี่สาวเธอก็มีโมเมนต์แบบนี้นะอยู่เฮ้ย
โอ้ไอ้นี่มื่นเว้ยโอ้ไอ้นี่ยาว
ออกจากโซบมาใหม่ๆเด้
ไอ้นี่ใหญ่ไอ้นี่บ่ครับ ไอ้นี่น่ะ
อย่า แนวเดินก็ได้
ใหญ่กว่าไอ้นี่นะ
กูเป็นคนเลือกเองกูเป็นคนซื้อเองกูมักแนวเดินกูมักเมดสองคูนี่กูเอาเดินก็ได้จะเอาเดินก็ได้จะเอากูจะเอาสีบัวเอาวะ
กูมักเก็บครับ
ได้ <laughs>
เมียแท้อยู่อ่ะ
อ่ะเนาะ ทุกคนตอนนี้น้องอยู่ก็คือว่าบ่ตื่นเต้นอีหยังเนาะเพราะว่าบ่เคยซื้อเครื่องให้น้องอยู่จากเทื่อ
เพราะว่าเฮือนของเฮามื้อนี้ก็ฟดเนาะเพราะว่าเพิ่นมีงานเพิ่นเอ็ดเฮือนน้องอยู่ ก็เลยว่ามันฟดหน่อยนึงเนาะเพราะว่าไฟฟ้าของเฮาก็ใต้แผงโซลาร์เซลล์เอา
แล้วก็
ก็เลยว่าแฟอันเพิ่นเสียงตัดนี่ก็เพิ่นก็ใช้บ่ได้เนาะพ่อก็เลยว่า ติดรถอีแตนมาตัดเพื่อเป็นอันนั้น
เอ็ดแบบนี้เนาะทุกคน เอ็ดแบบนี้เอารถอีแตนใส่จักรแล้วก็ติดเลย แล้วก็เพื่อให้เฮ็ดให้มีไฟฟ้าขึ้นมาเนาะ
แม่น
เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮือน ตอนนี้ถ้าอยากฮู้
ไปซื้อนะบ่เดี๋ยวมึง
ไปซื้อน้ำเข้า
ไม่บ่ได้นำเข้า
น้ำหมูเอ้ย
แม่โอ้ ไปกับบ่ส่วนกูอีกเนาะ
บ่ เข้าไปสวนหมู่อยู่คนเล่าพุ่น
โอ้บ่ได้เรื่องเลยมึง บ่ส่วนกูอีก
มักด้วย
ก็มักแล้วเนาะของฟรีบ่มีในโลกเออ
พุ่น ของฟรีมีในโลกอยู่ได้คันตั้งใจซื้อให้นี่
โอ้ยบ่ว่า
แต่หน้าเอ็ด แต่หน้านี่นะว่าจ่าดีๆม่วนๆสิซื้อใส่คอเก้ให้ตัวหนึ่ง
<laughs>
<laughs> กีหนึ่งซะเนาะ
ตะขอ ตะขอกับตะขอเกโอ้ยจะเป็นว่าหักหลาย
ใส่คอเงินก็บ่มีเงินเลยอันใส่คอเก้ให้แหละดีละอันคู่อันใต้15,000หันเส้น15,000หัน ทุกคนตอนนี้ก็จบภารกิจเรียบร้อยแล้วเนาะซื้อเกิดให้น้องอยู่เหลือแต่ถุงยางเกือบน้องบอมน้องอยู่ก็ถือปากไอ้คุณก็ขอฝากให้น้องยูปิดคลิปได้ดูดีใจบ่
แต่ก็ ฝากทุกคน ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะเพราะว่าตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบืดหนาวบืดบดอยู่ตอนนี้น้องอยู่กับบ่สบายแด่แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องยูน้องบอมเฮ็ดคลิปต่อไปขอบใจน้องบอมซื้อเกิบมาให้งามๆเนาะ
<laughs>
แล้วก็น้องยูก็สิอยากฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อน้องบอมจะซื้อสะขอคำมาให้น้องยูอีกครั้ง <laughs> แต่มื้อนี้น้องยูก็สิขอลาไปก่อนบ๊ายบาย